สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกคนนะคะ วันนี้เปิดคลิปมาก็นั่งอยู่บนตุกๆค่ะทุกคน คือคุณลุงเนี่ยซิ่งมากๆเลยนะคะ ขอบอกตั้งแต่มาไทยแล้วนั่งตุกๆเนี่ย คุณลุงคือซิ่งสุดแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปเที่ยวนะคะ เที่ยวที่ไหนเนี่ยก็ต้องติดตามดูกันค่ะ รถติดนะคะทุกคน คือรถติดยาวมากกว่าจะมาถึงนะคะ ก็รอนานอยู่เหมือนกัน ตอนนี้เราก็เหมือนกำลังจะมาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ทางด้านนอกนะคะทุกคน นี่ คนไทยน่าจะรู้กันหมดทุกคนแน่ๆเลยนะคะ น้องจันคงไม่ต้องบอกนะคะว่าเราอยู่ที่ไหน เราก็มากับน้องอาทิตย์แล้วก็ป้าแหวนแล้วก็ คุณแม่ของคุณลุงนะคะ คุณลุงไม่ได้มาด้วยเพราะคุณลุงทำงานนะคะ เราก็มาถึงแล้วนะคะทุกคนที่ PPFC ทุกคนคือบอกให้เรามาตั้งแต่เราอยู่เชียงตุงนะคะ คือเรายังไม่ทันมาถึงประเทศไทยเนี่ยก็มี PPFC หลายคนมากคือแนะนำว่าถ้ามาไทยเนี่ยให้มาเที่ยววัดพระแก้วนะคะ วันนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะทุกคนคือแบบ ตื่นตาตื่นใจมาก แล้วก็ สวยงามมากเหมือนหลุดเข้ามาอีกโลกนึงอะทุกคนเหมือนแบบเรากำลังอยู่ในวังอะไรอย่างนั้นเลยนะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยวคือเยอะมากๆนะคะ วันที่น้องจันมาเนี่ยคือนักท่องเที่ยวเยอะมากๆ ก็เป็นทั้ง เอเชียแบบ จีนนะคะ นักท่องเที่ยวจีนแล้วก็ฝรั่งนะคะ แต่ส่วนมากคือจีนค่ะทุกคน นักท่องเที่ยวจีนคือเยอะมาก เต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่แบบด้านนอกเนาะทุกคน คือแค่อยู่ด้านนอกนะ ยังแบบสวยงามมาก คือเห็นแล้วก็ วังอะค่ะ คือเหมือนหลุดมาอยู่ในละคร จากวงอะนะคะ ความรู้สึกนั้นเลยนะคะ เหมือนเป็นเจ้าหญิง <laughs>
Фотографироваться вот здесь вот, да?
ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปดูทางด้านในดูนะคะทุกคน คือเราเดินไปถึงจุดตรวจนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่าเขาห้ามถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอนะคะ ตรงนั้นคือว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวที่ถือบัตรพม่านะคะ เราก็เลยเข้าฟรีไม่ได้ เราก็เลยต้องไปซื้อตั๋วนะคะ ทุกคน ไปซื้อตั๋วก็คือ500นะคะ คนละ500นะคะ แล้วก็เข้ามาได้แล้วนะคะ เราก็เลยได้มาเห็นด้านในค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นแบบด้านในนะคะ คือคนเยอะมาก เยอะแบบเยอะมากๆอ่ะ วันนั้นอ่ะ ไม่รู้แบบปกติคือแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ คือทัวร์จีนแบบเยอะมากๆ แล้วก็ไหนจะชาวต่างชาติอีกนะคะ สวยงามมากค่ะทุกคน น้องจันไม่รู้แบบจะอธิบายหรือแบบ บรรยายความแบบรู้สึกตอนนั้นเลยนะคะ คือมันสวยแบบสวยมากๆ ทุกที่แล้วก็ทุกจุดเลยนะคะทุกคน
ตากล้องนี่ไม่รู้ได้ชาติไหน
ใช่ค่ะ ตอนนี้น้องจันก็กำลังจะเดินดูรอบๆนะคะ คนจีนเยอะมากทุกคน แบบนักท่องเที่ยวนะคะ ชาวต่างชาติเยอะมาก คนไทยนี่แทบจะไม่เห็นเลยนะคะ แต่ก็มีอยู่นะคะ แต่มีไม่มาก ส่วนมากก็จะเป็นชาวต่างชาติหมดเลยนะคะ นี่อลังหูอลังตามากค่ะทุกคน สวยมากแบบ ในกล้องคือถ่ายออกมาอาจจะแบบดูไม่ค่อยสวย แต่ถ้าไปเห็นกับตาตัวเองนี่คือจะอึ้งมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันงดงามมาก เป็นยังไงบ้างคะ
สวยงามมากค่ะ
<laughs> สวยมากแต่ว่าร้อนมาก วันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมากๆ นี่คุณแม่กับคุณป้านะคะ คุณแม่ ของลุงใหม่นะคะ สวยมาก
你们看，看。ไป
น้องจันขอบอกตามตรงเลยนะคะว่าน้องจันประทับใจมากๆ แทบแบบไม่เสียรายเลยนะคะ กับค่าตั๋ว 500 ที่ซื้อเข้ามาดูนะคะ ก็คือแบบมันงดงามมากๆจริงๆนะคะ อยากให้ พี่ๆทุกคนนะคะ คนเชียงตุงนะคะ ใครที่ได้มาเยี่ยมประเทศไทยหรือว่าได้มาประเทศไทยเนี่ย ก็อยากให้มาดูที่วัดพระแก้วจริงๆนะคะ เพราะว่ามัน มีโบราณสถานนะคะ คือมันงดงามจริงๆอะทุกคนน้องจันคือไม่รู้แบบจะอธิบายยังไงนะคะ ที่น้องจันอยากรู้ก็คือ รูปปั้นของท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะ ก็คือจะมีอยู่ทุกทิศ ของวัดพระแก้วนะคะ แต่ก็น้องจันก็ลืมนับนะคะว่ามีกี่องค์ พี่ๆ FC คนไหนรู้บ้างคะว่า รูปปั้นขององค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมีกี่องค์กันแน่นะคะ ดูก็บอกน้องจันหน่อยนะคะ
ข้างบนอ่ะ เหมือนจะเป็น ปรากฏการณ์อะไร ร้อนมาก
ตอนนี้นะคะ น้องจันก็มาอยู่ที่ผนังที่นี่ตรงนี้ก็คือจะเป็นภาพวาด น่าจะเป็นแบบ สมัยโบราณหรือว่า น้องจันไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ก็คือถ้าเรามีไกด์แบบ มากับทัวร์อะไรแบบเนี้ย จะมีแบบคนอธิบายให้ฟังนะคะว่า เรื่องราวก่อนๆสมัยก่อนๆอะไรประมาณนี้นะคะ น่าจะเป็น เหมือนวรรณคดีอะไรนะคะ เท่าที่น้องจันดูแล้ว ก็งดงามมากๆนะคะ น่าจะแบบ วาดนานมากๆ แล้วก็คนที่วาดรูปวาดภาพเนี่ยน่าจะเก่งมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันสวยงามแบบทุกรูปเลยอะ จริงๆคนที่เป็นไกด์พาคนจีนเที่ยวเนี่ย เขาก็จะอธิบายให้นักท่องเที่ยวฟังนะคะ ถึงกับเรื่องแบบประวัติศาสตร์เรื่องราว แต่เราก็ไม่กล้าไปฟังด้วยเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้มากับพวกเขานะคะ
ตอนนี้พัดหลงกับคุณป้า แล้ว คนเยอะมากนะคะ นั่งรออยู่ที่นี่ศาลา ใช่ไหม โทรมาแล้วนี่
เนื่องจากว่ามันร้อนมากนะคะ น้องอาทิตย์กับคุณป้าเลยไม่ขึ้นมากับเรานะคะ ตอนนี้น้องจันก็คือจะขึ้นมาบนพระธาตุตรงนี้นะคะ เพราะว่าน้องจันเห็นคนอื่นเข้าขึ้นมาถ่ายรูปแล้วมันสวยมากค่ะทุกคน
ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาบนนี้ มองจากมุมสูงยิ่งสวยมากๆเลยนะคะ นี่ บอกเลยว่านักท่องเที่ยวเยอะมาก อะไรได้ ไม่ได้เข้ากล้องเลย <laughs> ยังไม่ได้เข้ากล้องเลยว่ะ ก็เข้าเลยเนี่ย มุมนี้เลย3 คน ถ่ายวิดีโอนะ ไม่ใช่ถ่ายรูป <laughs> ไปจ้า ไปหารองเท้า รองเท้าเราถอดเอาไว้ตรงโน้น
เมื่อกี้ที่เราลงมาหารองเท้าเนี่ยก็เพราะว่าเราเข้าไปในพระวิหารใหญ่นะคะ ซึ่งน้องจันไม่รู้ว่าเรียกอะไร น้องจันขอเรียกว่าพระวิหารก็แล้วกันเนาะ ก็คือด้านในเนี่ยเขาจะห้ามถ่ายรูปนะคะ ซึ่งคนไทยทุกคนคงน่าจะรู้อยู่แล้วนะคะ ที่น้องจันพูดก็เผื่อคนที่ยังไม่รู้นะคะ ด้านในเนี่ยก็เข้าไปกราบพระนะคะ น่าจะเป็นพระพุทธรูปแบบทองคำนะคะ สวยงามมากๆนะคะ แต่ว่าเขาห้ามถ่ายรูปหรือว่าวิดีโอนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่าย ตอนนี้เราก็เดินออกมากันแล้วนะคะทุกคน เราก็กำลังจะกลับแล้วนะคะ ออกมาเนี่ยก็จะออกอีกทางนึงนะคะ เข้าอีกทางนึงก็ออกอีกทางนึงประมาณนั้นนะคะ แต่ก็ ยังงดงามอยู่เลยทุกคน ดูด้านนอกก็คือสวยมาก ด้านในก็สวย ไม่รู้จะชมยังไงแล้วนะคะ ออกมาก็มาเจอพี่ๆทหารนะคะ หน่วยป้องกันหรืออะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ก็ดูดีมากๆเลยค่ะ
ถ่ายรูปไหมตรงนี้
ถ้าชุดเดียวยังพอเดาออกมาได้
สองเดือน
ถ้าชุดเดียวยังพอเดาออกมาได้
2 เดือน
ออกมาด้านนอกเนี่ย ตอนมาเราก็นั่งตุ๊กๆมานะคะ ตอน กลับเนี่ยก็ว่าจะไปแวะที่นู่นที่นี่ต่ออีกนิดนึงนะคะ ก็กำลังหารถอยู่ค่ะทุกคน
เดี๋ยวเขาเจาะตรงไหน ใช่เหรอ
ตัดภาพมาอีกทีเนี่ยเราก็มาอยู่ที่นี่แล้วนะคะทุกคน ซึ่งน้องจันลืมชื่อไปแล้วนะคะว่าเขาเรียกอะไร เราก็มาแวะหาอะไรทานอะไรกินมาเดินเล่นแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ออกมาค่ะ ตอนนี้ก็นั่งวนตุ๊กๆอีกแล้วนะคะ น้องจันจะชอบนั่งตุ๊กๆมากกว่าแท็กซี่นะคะ ไม่รู้เหมือนกันนั่งตุ๊กๆแล้วมันเห็นบรรยากาศแล้วก็ลมพัดเย็นสบายนะคะ ก่อนกลับห้องเนี่ย เราก็จะไปแวะอีกที่หนึ่งนะคะ ไปแวะทานอาหารแล้วค่อยกลับค่ะ ค่ะ และที่เรามาก็คือที่นี่นั่นเองนะคะ ตลาดน่าจะเรียกว่าวังหลัง น้องจันก็ลืมแล้วนะคะ ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่า แล้วก็มานั่งทานอาหาร แล้วก็มานั่งชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ สวยมากๆเลยค่ะ และนี่ก็ระหว่างรออาหารนะคะทุกคน นี่ถ่ายน้องอาทิตย์แป๊บ <laughs> และแล้วอาหารของเราก็มาถึงแล้วนะคะ โห หน้าตาน่าอร่อยน่ารับประทานมากเลยค่ะ หลังจากทานเสร็จเนี่ยน้องจันก็ออกมาถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะ เก็บบรรยากาศนิดนึง เพราะว่าเราไม่ได้มาบ่อยๆนะคะทุกคน
นั่งเรือแหละแม่จะจองตั๋วให้ แม่จองตั๋วให้ค่ะ ไปไหม ไปไหน กลับบ้าน
ค่ะ และสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้น้องจันด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย